วันนี้เพื่อขอวิชาโหราศาสตร์ทั้งหลาย จงได้ประสิทธิประสาทธิ รัตนมสนธิอาจารย์อรุณลำเพ็ญอาจารย์หมอเถาอาจารย์เอื้อมนเทียนทองอาจารย์มหาบรรเทาจันทรสอนอาจารย์ภูลสริอาจารย์จรัสเอี่ยมประมูลอาจารย์ทองเจืออ่างแก้วอาจารย์รัตนมสนธิอาจารย์ประทีปคลาอาจารย์สุระ อาจารย์อรุณลำเพ็ญอาจารย์หมอเถา อาจารย์สอนทางตำรับตำราจากพยัญชนะทั้งสี่สี่ตัวและสระทั้งหลายเธอเอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีขอให้นายรังสรรค์ไกรสรานนท์จงได้แตกฉานเชี่ยวชาญในวิชาสติดีปัญญาเลิศจงได้เกิดขึ้นทุกแขนงและก็ขอให้น้องจงมีสุขภาพแข็งแรง ไปสอนผู้ใด ไปบอกใครผู้ใดอบรมผู้ใดขอให้แม่นยำแตกฉานเชี่ยวชาญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ครูบาอาจารย์จงประสิทธิประสาทที่ขอให้ปู่ฤาษีร้อยแปดจงประสิทธิเก้าได้ทรงสร้างวัดและพระจุลจอมเกล้าได้ทรงดูแลวัด ผู้ถามพกต่อไปและพระจอมเกล้าได้เป็นพระบิดาแห่งโหราศาสตร์ไทย